แต่ก็ไม่เป็นไร บางที ได้เห็นหน้ากัน ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ชื่นมื่นยินดีแล้วล่ะ ในความรู้สึกของผม
สิ่งที่ทีมงานไปเจอนั่นแหละคือคำตอบที่กำลังจะมาบอกพี่หนุ่ยในวันนี้ ทาง จัด
ครับ
กับภรรยาเขา
ครับ
ต้อนรับทีมงานเป็นอย่างดี
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้ ด้วยการขอให้ทีมงานยังไม่ถ่ายทำรายการใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะคุยกันรู้เรื่องได้บอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่พี่หนุ่ยกลัว คือสิ่งที่พี่หนุ่ย จะต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้ ครอบครัวบอกกับเต้ยมาว่าฝากกับเต้ยมาบอกพี่หนุ่ยว่า
ว่า
เขาเปิดใจให้พี่หนุ่ย ได้เจอกับลูกสาวอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ได้ และ ต้องคุยกับก่อนโดยที่จะยังไม่อนุญาตให้เจอลูกสาว จนกว่าพี่หนุ่ยจะพิสูจน์ตัวเอง และได้พูดคุยกับเขา จนเขามั่นใจว่าการเจอของพี่หนุ่ยกับลูกสาว จะเป็นผลดีที่สุด ต่อตัวลูกสาวของพี่หนุ่ย ลูกสาวเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น
ครับใช่
มากๆและและลูกสาวเป็นคนที่โชคดีมากๆในวันที่พี่หนุ่ยไม่พร้อมในวันนั้น จนวันนี้ลูกสาว
ใช่
รับปริญญาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีชีวิตที่ดี ได้ความรักจากพ่อบุญธรรมคนนี้
ครับ
เป็นอย่างดี
เราเรายินดีกับสิ่งที่น้อง อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นเรายินดีที่น้องเรียนจบการศึกษา ดีที่เขาที่จากเขาเนี่ยได้เลี้ยงมา เรายินดีด้วยอย่างยิ่ง แล้วก็นั่นเนี่ยคือความสุขแล้วก็ ยิ่งรู้อย่างนี้เราก็ยิ่งมีความสุข ก็อยากจะปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยเหมือนกัน มันก็ ติดค้างในใจมานานหลายปีพอสมควร
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า